เปิดภาพครอบครัวใบแรกชมพู่น็อตน่ารักอบอุ่นในวันเกิดปะป๊า สำหรับครอบครัวของซุปตาร์ตัวแม่อย่างสาวชมพู่ อารยา กับสามีนักธุรกิจน็อต วิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์บอกเลยค่ะว่าในตอนนี้นั้นอบอุ่นสุดๆเลยล่ะค่ะ เพราะนอกจากจะมีน้องสายฟ้าพายุแล้ว ยังมีลูกสาวคนเล็กอย่างน้องแอบิเกลเพิ่มความน่ารักให้กับครอบครัวด้วย บอกได้เลยว่าตอนเนี้ยเป็นครอบครัวขวัญใจของใครหลายๆคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ และล่าสุดแม่ชมนั้นก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวลงใน อินสตาแกรม พร้อมทั้ง Happy Birthday พ่อน็อต บอกเลยค่ะว่าภาพนี้นั้นเต็มไปด้วยความน่ารักจริงๆค่ะ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นสั้นๆว่า Happy Birthday ครับ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ